สวัสดีครับวันนี้มาพบกับท่อสูบน้ำช่างชัยบางเลนนะครับ กับคลิปนี้ครับ ติดตามผลการใช้งานของลูกค้านะครับการใช้งานจริงนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นเครื่อง ยันมา150นะครับ วินเครื่อง4นะครับ วินท่อ7นะครับต้องบอกก่อนนะครับถ้าใช้จริงก็ใช้ประมาณ4ครึ่งก็พอครับเล่นครึ่งครึ่ง หรือว่าเล่นตอกตอกพอครับอันนี้ลองรอบกันนะครับนี่ครับอันนี้ก็รอบเครื่องถ้าเป็น4ครึ่งก็อย่างนี้ก็น่าจะเต็มครับน้ำ แต่นี้เป็นวิน4นะครับ ทดลองโดยเครื่องยันมา150นะครับตัวนี้จากลูกค้าของญี่ปุ่นนะครับ เราติดตามผลการใช้งานของลูกค้าครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับเราครึ่งหนึ่งก็ได้พี่ เต็มท่อเอาให้เต็มท่อ นี่ครับ วิธีงานจริงก็ประมาณนี้นะครับ พูดถึงว่าวิทย์ใช้เข้านาอย่างเงี้ยกำลังดีเลยครับ แต่ถ้าเป็น4ครึ่งก็น่าจะขึ้นไปฝั่งนี้นะครับแต่นี้เราลองรอบกันนะครับ ครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่ง แต่ดูครึ่งหนึ่งของเครื่องนะครับ นี่ครับ ครึ่งหนึ่งของเครื่องนะครับ เราจะให้คนวัดนะครับเดี๋ยวรอเร่งสุดก่อนนะครับ บางคนบอกใช้งานจริงไม่เร่งสุดๆนะครับอันนี้ผมทดลองให้ดูนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับแต่ถ้าบอกกุ้งเขาอัดกันสุดๆนะครับแล้วแต่การใช้งานของลูกค้า ลองเร่งเครื่องสุดนะครับ ดูนี่นะครับ ควันไม่ไหลนะครับ ฝั่งนี้ดิให้โดนฝั่งนี้ดิ มองไม่เห็นนะครับ ปักลงไปให้โดนน้ำ อ๋อคำไม่อยู่ นี่นะครับระดับน้ำมองในกล้องอาจจะหลอกตานะครับ3 เมตร 30นะครับดูระยะน้ำนะครับ โอเคครับ ก็วัดได้3 เมตร 30นะครับแต่เราก็ต้องบอกก่อนนะครับบวกลบนะครับ ประมาณ3 เมตรตีไป บวกลบครับ นี่ครับ เป็นลูกค้าของญี่ปุ่นนะครับแถวนี้ก็มีเอามาหลายตัวแล้วนะครับ มีพี่เกนะครับ ที่เอามาใช้แล้วก็ แล้วก็มีใครนะเดี๋ยวก่อน ลุงนูนะครับลุงนูก็มา3ตัวนะครับ นี่ครับ แล้วก็เจ้าแรกๆก็มีลุงเฮงนะครับลุงเฮงลุงในนะครับที่เอาท่อเรามาใช้นะครับ นี่ครับ ฝากรีวิวไว้ด้วยครับ เดี๋ยวมาดูระดับน้ำนะครับระดับน้ำ นู่นนะครับ ปลายท่อนะครับ ก็ตีไปนะครับวัดได้3เมตร30ก็บวกลบประมาณ3เมตรนะครับ กับเครื่อง150นะครับฟันไม่ไหลนะครับ โอเคครับฝากรีวิวกับผลงานเราไว้ด้วยนะครับกับท่อสูบน้ำช่างชัยบางเลนนะครับ สนใจติดต่อโทรนะครับ 0924176299 นะครับช่างชัยบางเลนนะครับ นี่ครับ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ติดตามผลการใช้งานจริงของลูกค้านะครับนี่ครับ มองอย่างนี้ผมว่าน่าจะชัดกว่านะครับ ดูความแรงของน้ำนะครับ ความตันนะครับ โอเคครับฝากรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับกับท่อสูบน้ำช่างชัยบางเลนนะครับสามารถติดต่อ สนใจติดต่อโทรได้นะครับสอบถามหรือว่าสั่งจองคิวได้นะครับท่อทุกตัวเรารับประกันนะครับ ลงชื่อคิวไว้ได้นะครับไม่มีการรับมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับขอให้ลูกค้าเชื่อใจเราอย่างเดียวครับ ได้ใช้แน่นอนครับโอเคครับ ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ